เราชาวนาอยู่กับควายพอหมดงานไทย
สวัสดีค่ะ มาดามสุมาแล้วค่ะ วันนี้มาดามมาควงละอ่อนหนุ่มเจ้าเสน่ห์อ้อนกรกฎไปเยี่ยมบ้านของคู่หูตั้มวราวุธนะคะ แต่แม่เจ้าประคุณเอ้ยช่างไกลปืนเที่ยงซะเหลือเกินจนมาดามอ่ะแอบหนาวหนาวร้อนๆว่าจะโดนสองหนุ่มรุมทำไม่ดีไม่ร้ายหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะแต่พอได้มาโผล่ที่บ้านหลังใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มโอแม่เจ้า โออาโอลาน รวยเวอร์ซะขนาดเนี้ย มาดามมาอยากจะสมัครเป็นสะใภ้เลย จะได้ไม่เสียเที่ยวอะค่ะ
นี่บ้านคุณนะฮะ ครับผม
ในห้องนอนคุณนะ
เนี่ย แหละตรงนี้ผมนอนตรงนี้ฮะ กินข้าวก็อาศัยหน้าเซเว่นน่ะ ตั้มวันนี้ห้องใครอ่ะ คนใช้นะจ๊ะ
ห้องคนใช้แล้วห้องของนายอ่ะ
เมื่อกี้
อ๋อตรงนี้ใช่ไหม
เออแบบว่าถ้าต้องนอนกลางดินกินกลางถนนอย่างเงี้ย มาดามขอบายละกัน เป็นพี่เป็นน้อง work กว่าจริงไหมคะ
โอ้โห บ้านน้องตั้มนี่หลังใหญ่โตจริงๆนะคะ ถ้ามีโอกาสขอไปเที่ยวบ้างนะคะ วันนี้หมดเวลา